Benz E สองร้อยนะครับ W สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ กุญแจรีโมทนะครับ กดใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ แต่ว่าปัญหาตอนนี้นะครับ เสียบกุญแจไปที่เบ้าสตาร์ทนะครับ เงียบนะครับ ไม่มีเสียงอะไรเลย แล้วก็บิดกุญแจไม่ได้นะครับ แข็งแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ รื้อหาสาเหตุนะครับ ตรวจเช็คนะครับ ว่าเกิดจากอะไรนะครับ น่าจะมีอุปกรณ์เสียนะครับ ผมได้ทำการถอดตัวเบ้าสตาร์ทนะครับ ออกมาตรวจเช็คนะครับ ก็ปัญหาของคันนี้นะครับ เกิดจากตัวเบ้าสตาร์ทมีปัญหานะครับ คือตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนเบ้าสตาร์ท ตัวใหม่นะครับ พร้อมลงทะเบียนทุกระบบให้กลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวไปประกอบรถทดสอบสตาร์ทนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากเปลี่ยนอะไหล่นะครับ แล้วก็ลงทะเบียนทุกระบบสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับ คันนี้ลูกค้าก็ทำกุญแจรีโมทดอกใหม่เพิ่มอีกหนึ่งดอกนะครับ ทดสอบนะครับ กุญแจรีโมทใช้งานได้นะครับ เสียบกุญแจ บิด on อ่า บิดกุญแจได้ปกตินะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Benz นะครับ W สองหนึ่งหนึ่ง นะครับ หรือรุ่นอื่นๆนะครับ มีอาการเหมือนในคลิปนะครับ กุญแจรีโมทกดเปิดกดปิดรถได้ปกตินะครับ แต่เสียบกุญแจไปแล้วบิดไม่ได้นะครับ แข็งเลยนะครับ สตาร์ทรถไม่ได้นะครับ มีบริการแก้ไขถึงที่ถึงบ้านนะครับ บริการทั่วไทยนะครับ